ดวงชะตา ราศีกุมภ์ ประจำเดือนมิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ภาพรวม เดือนมิถุนายนนี้ ชาวราศีกุมภ์ เตรียมรับการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่ แต่จะเป็นการเปลี่ยนแปลงไปในทางที่ดี มีโอกาสดีๆเข้ามา เหมือนฟ้าหลังฝนตก เริ่มมีแสงสว่าง แม้จะมีอุปสรรคบ้าง ก็จะได้รับการช่วยเหลือ การงานราบรื่น ความสัมพันธ์ดี สุขภาพแข็งแรง แต่ต้องระวังเรื่องคำพูด และการเดินทาง คำแนะนำ พูดจาด้วยความสุภาพ ระมัดระวังคำพูด อดทนอดกลั้น ใจเย็นๆ มุ่งมั่นตั้งใจทำงาน กล้าแสดงออกมั่นใจในตัวเอง ดูแลสุขภาพ ทานอาหารที่มีประโยชน์ ออกกำลังกายสม่ำเสมอ ทำบุญสร้างกุศล ด้านการงาน งานที่ทำอยู่จะประสบความสำเร็จ มีโอกาสได้โชคลาภแบบไม่คาดคิด มีเกณฑ์ได้เลื่อนตำแหน่ง หรือได้รับมอบหมายงานสำคัญ ระวังปัญหากับหัวหน้า ใจเย็นๆ พูดคุยด้วยความเข้าใจ พัฒนาตัวเองใฝ่หาความรู้อดทน อดกลั้น ด้านการเงิน มีโชคลาภแบบไม่คาดคิด เงินทองไหลมาเทมา มีโอกาสลงทุน หรือเริ่มต้นธุรกิจใหม่ วางแผนการเงินเก็บออม ใช้จ่ายเงินอย่างมีสติ ด้านความรัก คนโสดมีเกณฑ์เจอคู่ครอง คนมีคู่ความสัมพันธ์ดีขึ้น โรแมนติก ใจเย็นๆ พูดคุยกันด้วยความเข้าใจ ด้านสุขภาพ ระวังเรื่องสุขภาพจิต เครียดน้อยๆ พักผ่อนให้เพียงพอ ทานอาหารที่มีประโยชน์ ออกกำลังกายสม่ำเสมอ ระวังอุบัติเหตุ ขับขี่ด้วยความระมัดระวัง ทั้งนี้ ดวงชะตาข้างต้น เป็นเพียงคำพยากรณ์เบื้องต้นเท่านั้น ผลลัพธ์ที่แท้จริง อาจแตกต่างกันไป ขึ้นอยู่กับกรรมเก่าปัจจุบันและวิบาก